โอเคครับวันนี้ก็ อยู่กับ ที่ตามเหมือนเดิมนะครับวันนี้ จะมาลองเจ้า วาย แปดสิบ นะครับ นี่ รุ่นปูเลย นะฮะก็จะมาลอง ยกล้อดูนะ ดูดิ เบาะนี่แบบ แท้นะครับของแท้นะ <laughs> มาจากศูนย์เลยนะนี่นี่นี่ เออ นะเดี๋ยวมาลองกันครับ อันดับแรกเรามาฟังเสียงสตาร์ทกันก่อนเลย เป็นไงล่ะ ลั่นไหมล่ะ อยู่กลางป่าอ้อยนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวดราม่านะ เดี๋ยวมาลองเทสกันเลยนะครับว่าจะยกได้ไกลเท่าไหร่นะฮะ โอ้ ก็โอเคอยู่นะ <laughs> สนุกดีสนุกดีเออ เฮ้ยขึ้นขึ้นได้เว้ย ครับเมื่อกี้นะครับเอ่อกล้องมันตัดไปเองเนาะ เดี๋ยวจะมาลองใหม่ นะครับกับเจ้า วาย แปดสิบ สายยกนะครับ ไม่ค่อยเต็มระบบนะอืมเอาแค่ครึ่งพอ เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวนี้อยู่ในป่าอ้อยนะเต็มระบบไปนะจัดเต็มระบบครับไป <laughs> โอ้ยดูดิดู ลาก ไปงูหมดแล้ว อืมยกแบบกากๆนะฮะ ไป ขออีกที เดี๋ยวกลับบ้านละ ยกมันๆนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เอ๊ะสนุกดีว่ะ พอเถอะเดี๋ยวน้ำมันหมด <laughs> กูเติมมาแค่ลิตรเดียว นะก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาลองตรง